สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับเกม Football Manager สองพันยี่สิบสาม กันต่อนะครับ ในซีซั่นสองครับใน EP แรกนะครับ หรือซีซั่นแรกนะครับ เรานะครับก็ได้เริ่มเล่น Football Manager แบบเป็นผู้ว่างงานนะครับ แล้ว Tottenham Hotspur นะครับ มีตำแหน่งว่างนะครับ ให้เราได้ไปสัมภาษณ์นะครับ ซึ่งผมก็สอบสัมภาษณ์ที่ Tottenham Hotspur ได้นะครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับ ซึ่งในฤดูกาลนี้นะครับ เรานะครับก็นะครับ ได้อันดับที่ สาม ของพรีเมียร์ลีกนะครับ ได้สิทธิ์ไปเล่น ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ จากเดิมเราอยู่อันดับที่ เก้า ใน EP ที่แล้วนะครับ เราขึ้นมาอันดับที่ สาม นะครับ โดยเราชนะ ยี่สิบเอ็ด เกมนะครับ เสมอ สิบเอ็ด เกม แล้วก็แพ้อีก หก เกมนะครับ ซึ่งหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของเราเลยก็คืออ่าเฮร์รี่เคนนะครับ ก็สุดยอดนะครับ เป็นรางวัลแบบสุดยอดจริงๆนะครับเนี่ยลง สามสิบ นัดยิง สามสิบห้า ประตู หก แอสซิสต์นะครับเนี่ยในฤดูกาลที่แล้วนะฮะนี่ครับได้รางวัลนะครับแฮร์รี่เคนนะครับ ส่วนรางวัลอื่นนะครับ ในฤดูกาลที่แล้วนะครับ เรานะครับ ก็ได้นะครับ พาทีมนะครับเนี่ยฮะคว้าแชมป์ยูโรป้าลีกนะครับ เราพาทีมคว้าแชมป์ยูโรป้าลีกนะครับ โดยนะครับการแข่งขันในเกมนั้นนะครับ เรานะครับเฉือนชนะนะครับอ่านาโปลีนะครับไปนะครับสี่ประตูต่อสามนะครับ ซึ่งอ่าเดี๋ยวเกมนั้นเราจะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าอ่าเป็นยังไงครับ ซึ่งเกมนี้แฮร์รี่เคนเจ็บนะครับ ไม่สามารถลงได้นะครับ ก็กองหน้าเราก็จะเป็นเบโต้นะครับอ่าเดี๋ยวดูนะครับอ่าเนี่ยแบ็คขวาเราเปโดปาโลนะครับเนี่ยฮะเบโต้นะฮะเนี่ยฮะยิงเรียบร้อยครับเบโต้ก็เป็นศูนย์หน้าคมครับร่างใหญ่นะครับอ่านาโปลีบุกบ้างนะครับเนี่ยครับโอซิมเซนนะครับตัวนี้ก็เป็นนักเตะที่น่าจับตาเหมือนกันนะครับ ในฟุตบอลอ่าเมเนเจอร์สองพันยี่สิบสามเนี่ยฮะอ่าตูรามนะครับนี่นักเตะเปิดมาให้ซ่อนเนี่ยครับเรียบร้อยครับ จบสกอร์ยอดเยี่ยมนะครับเนี่ยฮะนักเตะที่ผมจะแนะนำคือลูนี่นะฮะตัวนี้ฮะลูนี่บัตบัจจี้นะฮะเด็กนะครับอายุสิบเก้านะครับ เล่นปีกนะฮะโอ้แอสซิสต์ไปสิบลูกแล้วได้แล้วมั้งฮะแบบเล่นดีมากนะฮะนี่ฮะคุ้มค่านะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับเด็กคนนี้นะครับอ่านะครับ แล้วก็นาโปลีนะครับก็เนี่ยฮะแทงทะลุช่องมาโลซาโน่นะฮะก็ยิงไปนะครับ แล้วก็เนี่ยซิเลนสกี้นะฮะ อ่า เรียบร้อยนะฮะ ก็นะครับในเกมนัดชิงนะครับ ก็ สี่ ประตูต่อ สาม นะครับ แล้วก็มีอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะก็คือนะครับ เป็นเกมที่มีสกอร์กันรวมถึง สิบสี่ ประตูนะครับ ซึ่งในเกมนั้นเป็นเกมที่ผมครับไปเยือนบอร์นมัธนะครับ แล้วแพ้ไป หก ประตูต่อ แปด นะครับ นี่ฮะในฤดูกาลที่แล้วนะครับ เป็นแมตช์ที่แบบ อ่า น่าจะยิงเยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาแล้วนะครับนะฮะในที่เป็น อ่า เก้าสิบ นาทีนะฮะเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่า โอ้โห มันยิงกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอนะครับ ซึ่งผมก็ยังแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับว่า อ่า ทำไมนะครับ ทีมผมถึงแบบ โดนยิงเยอะขนาดนี้นะฮะเนี่ย โซลันเก้นะครับ เป็น เป็น อ่า คีย์แมนนะฮะในเกม เกมนี้นะฮะ ที่ชนะสเปอร์ไปนะครับเนี่ยฮะ นี่นะครับ คือแบบโห หกประตูต่อแปดนะครับ คือแบบสกอร์เป็นสกอร์ที่เยอะมากๆนะครับ เหมือนนึกว่าเล่นฟุตซอลนะ <laughs> ยิงกันแบบ อ่า ถล่มทลายนะฮะ ทีมผมก็มีอเล็กสกอตนะครับ เป็นเด็กเหมือนกันนะ เก่งนะฮะ อเล็กสกอตนะฮะ อ่า นะฮะ อเล็กสกอตนะฮะ คูเลนสกี้นะฮะ คูเซฟสกี้นะฮะ ก็เก่งนะครับ ทีมเรานะฮะ นี่ครับ ปาดมาเรียบร้อย ปาโดเปโล ปาปอโลนี่ก็สุดยอดนะครับ ก็เพื่อนๆลองซื้อมา test ในทีมก็น่าจะได้ครับ น่าจะ น่าจะน่าสนใจนะครับ อ่า นี่ฮะ โซลันเก้นะครับ เล่นดีมากนะครับ โซลันเก้เกมนี้คือแบบยัง ยังแปลกใจอยู่เหมือนกัน <laughs> เนี่ยฮะ เล่นดีจริงๆนะ เกมนี้ ทีมผมก็พับสนามบุกแรกนะครับ พับสนามบุกแรกก็โอ้โหกว่าจะได้นะ ก็ตอนแรกโดนนำไป ห้าหนึ่ง ได้มา ห้าสอง ห้าหนึ่ง นะฮะ ไล่ยิงคืนมานะ นี่ฮะ เหมือนเกมเก็บแรงไว้เจอนาโปลีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เกมนี้ อ่า พรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายนะ ก่อน ก่อนจะเจอนาโปลีนะฮะ เกมนี้แพ้ไป แปดหก นะฮะ ก็เป็นเกมที่ มีสกอร์ที่สูงนะครับ แล้วก็น่าสนใจนะครับ ซึ่งนะครับ ในฤดูกาล สองพันยี่ สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่กำลังจะถึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับก็จะเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่ง ในฤดูกาลนี้นะครับ ก็มีหลายเกมนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็ได้สิทธิ์ไปเล่น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีเจอยูฟ่าซูเปอร์คัพกับเรอัลมาดริดนะครับ ซึ่งเรอัลมาดริดเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่แล้วนะครับ ก็ ยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ หรือว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากแนะนำนะครับ ตัวผู้เล่นก็สามารถที่จะมาแชร์กันได้นะครับ มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ รับชมนะครับ ได้ตาม ชื่นชอบนะครับ หรือว่า ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามดูกันต่อนะครับ ใน อี พี ที่สามนะครับ ส่วน อี พี ที่สองนี้นะครับ ก็ผมก็จะพูดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว อี พี ที่สาม เราจะมาทำสรุปของซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม